เน่งเอาเลย
เอาอีกแล้วครับ เมื่อวานก็ให้ผมขึ้นลิฟต์แล้วก็ไม่บอกด้วยนะครับ
ผมก็ไม่รู้ สักนิดหนึ่งเน่งมา
เอาอีกใช่ไหม
เพลงไหนดีเพลงไหนดีเอาเถอะ
เพลงอะไรนะ อ๋อ ขอบคุณที่รักกัน
งั้นเอางี้
ผมว่า ก็ขออนุญาตร้องแทนความรู้สึกไปเลย
ครับ
ขอบคุณที่รักกัน
โอลาน
รักครับ
ครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เอาใหม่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 
เข้าไม่ถูกเลยอ่ะ
ยังไม่ตั้งตัวแป๊บหนึ่ง
ผมเดี๋ยวลองสดดูเช็คกับเขาดู ผมเข้าไม่ถูก ดีครับ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
หากในวันที่ฉันลงอยู่ ไม่มีใจของเธอ ฉันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ
ขอบคุณที่รักกัน ที่ดีที่สุด ความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหนจะรักเธอให้มากพอ ส่งเสียงพี่ป๊อปดังๆอีกทีหน่อย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
ก็ จริงๆ เอาอีกเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ปั๊บก็มีคอนเสิร์ตใหญ่รู้เปล่า
ไงดีอะ ผมก็เป็น จริงๆเราคุยโทรศัพท์กันเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็มีปรึกษาหารือแล้วปกติผมก็จะบอกโอมว่าบอกเฮ้ยเรา ไม่ต้องมาพูดอะไร ซึ้งๆกันบนเวทีหรอกมันแปลกๆเพราะเราก็คุยกันบ่อยแล้วแต่ว่า วันนี้ก็ มัน โอกาสมันก็ดีนะแล้วก็ผมก็ ไม่รู้ว่า มีอะไรเป็นลมตรงนั้นเป็นลมนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้
ช่วยเหลือ
ขึ้นมาร่วมร้องเพลงกับโอมอีกเมื่อไหร่นะครับหลังจากที่ เจอกันตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลย ก็
ผมเด็กกว่านั้นอีก
จริงๆจริงๆก็
จริง
คือ ขอเป็น อีกหนึ่งคนสำหรับทุกคนที่อยู่ในวันนี้ทำให้ผมรู้ว่า มีคนรักวงค็อกเทลมากขนาดไหนผมก็
ครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเป็นหนึ่งคนนั้นที่รักวงค็อกเทลด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ ส่งกำลังใจทุกอย่างนะครับ
ถ้าใครรักพี่ปั๊บรักโปเตโต้ส่งเสียงดังๆหน่อยครับผม
ครับ ไม่รู้ยังไงแต่เราได้เจอกันเรื่อยๆนะครับโอ้ก็
ไม่หายไปไหนครับ
ครับ
ผมจะโทรไปเรื่อยๆโทรไปเรื่อยๆกว่าโปรจะหมด
ยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของโอมเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากมากนะครับที่ชวนมาร้องเพลงด้วย
ส่งเสียงให้คุณพ่อมือใหม่หน่อยเลย
ไปดีกว่า